หากใครจำคดีของคุณหมอต่ายนะครับ ที่ข้ามถนนบนทางม้าลาย บนทางม้าลาย แล้วก็โดนรถ บิ๊กไบค์ชน จนกระทั่งมีการรณรงค์ในเรื่องของทางม้าลาย มีเรื่องของการมีธงแล้วก็ตื่นตัวกันอยู่พักหนึ่งนี่แหละ เหตุการณ์นี้แหละที่เป็นการจุดประเด็นในเรื่องของวินัยจราจรครับ โดยผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นตำรวจ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะแล้วก็ไปชนหมอต่ายจนถึงแก่ชีวิตนะครับ ล่าสุดทางศาลแพ่งเนี่ยเขาก็มีการตัดสินนะครับในเรื่องของคดีความเรื่องของค่าเสียหายต่างๆ โดยจำเลยนะครับที่มีการยื่นฟ้องไปก็คือมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ แล้วก็ทางผู้ก่อเหตุ ซึ่งมีการยกฟ้องไปสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ส่วนผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยศาลให้ชดใช้นะครับ ให้กับครอบครัวของคุณหมอต่ายเป็นจำนวนเงินกว่า 27.3 ล้านบาทครับ